สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบพ้อกันช่วงบ่ายๆค่ำๆค่ะ เข้ามาแล้วอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางทีมงานทางช่องนำแน่เด้อค่ะ แม่แม่ FC ค่ะ วันนี้มาแจกสูตรรังผึ้งแม่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะผู้ไหนมาสองสูตรเด้อค่ะสองสูตรเอามาเปรียบเทียบกันว่าเลขตรงกันบ่งวดนี้แต่ว่าปกติมันก็ไม่ตรงกันเนาะค่ะ สูตรหนึ่งจะเป็นบนสูตรหนึ่งจะเป็นล่างเนาะค่ะอ่ะเดี๋ยวบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างค่ะเฮ็ดเลยเดี๋ยวเขียนก่อนเนาะสูตรรังผึ้งแม่ใจดีนะคะเขียนไปพร้อมๆกันเลยเฮ็ดให้เบิ่งเลยบ่ต้องย้อนหลังค่ะ ถ้าย้อนหลังมันถูกเบิดว่าซั่น FC ว่าเฮ็ดงวดใหม่ให้เบิ่งใหม่ๆสดๆงวดสิมานี่เนาะค่ะท่านผู้ชมอ่ะเตรียมเฮ็ดไปพร้อมๆกันเด้อค่ะเดี๋ยวเขียนก่อนเนาะอันดับแรกเขียนก่อนนะคะคือเป็นมืดๆว่ะมื้อนี้เขียนก่อนนะคะ สูตรรังผึ้งแม่ใจดี สูตรรังผึ้งแม่ใจดีเด้อ งวดวันที่1พฤศจิกา จะเอาโจทย์มาจากไหน66อ่ะเขียนบังบ่คะบังบ่บังแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาตีเส้นใต้กันก่อนค่ะ ตีเส้นไปก่อนนะคะเมื่อนี้เพิ่นเอาใจดีค่ะเพิ่นเอาสองสูตรมาแบ่งปันเด้อเพิ่งมีเวลาเว้าค่ะมื้อนี้ก็วันศีลมื้อนี้วันออกพรรษาแล้วแม่ๆก็สิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเบิ่งบั้งไฟพญานาคกันบ่ฮึมื้อแลงตั้งเอาโจทย์มาจากงวดที่แล้วค่ะ เอา3ตัวบนและ2ตัวล่างนะคะ มาเฮ็ดแบบนี้ได้ไหมเด้อโอ้ยคือเคียงมือเถอะวะเอาโทรมาดิอีกค่ะ เอาโจทย์3ตัวบนและ2ตัวล่างนะคะ มาตั้งก็คือบนก่อนค่ะ4 4 6นะคะเฮ็ดห่างๆกันจักหน่อยเนาะ4 4 6 4 4เฮ็ดเป็นรังผึ้งลงมาค่ะจั่งซี้เนาะโยงมาหากัน8 4บวก4เป็น8 4บวก6เป็น0 6บวก4ก็เป็น0เฮ็ดรังผึ้งบ่งาม4บวก4เป็น8ค่ะทีนี้เรามาโยงแต่นี่0บวกกับ8ก็เป็น8 0กับบวก0เป็น0 0บวกอันนี้ก็เป็น8ที่เราค่ะเฮ็ดลงมาอีกค่ะ8บวก0ได้8 8บวก0ได้8ทีนี้8บวก8เป็นเท่าไหร่ อันนี้หาเลขวิ่งเด้อค่ะเลขวิ่งบน นี่ เป็น6เป็น6ค่ะ นี่คือสูตรที่แรก สูตรรังผึ้งแม่ใจดีเด้อค่ะ ค่ะ ผลลัพธ์ออกมาได้6ค่ะก็คือเลขวิ่ง6ค่ะงวดนี้มา1,000,000%เพิ่นว่าได้นี่มา1,000,000%ก็คือวิ่ง6ค่ะส่วนจับคู่ให้ก็จะมีอยู่แบบนี้ จับคู่ให้นะคะจับคู่ โอ้ยอ้อมไปทางไหนเนาะ จับคู่ตรงนี้กันแล้วกัน จับคู่ก็จะมี88และก็68ค่ะท่านผู้ชมมี2หาง ท่านผู้ชมลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งค่ะอันนี้คือสูตรรังผึ้งของแม่ใจดีลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งนะคะ ส่วนสูตรที่2ค่ะ กกันเบิ้ลน้ำเนี่ยก็คือ8แบบก็จับได้ค่ะจับได้ก็คือมีแค่88และ86เท่านั้นค่ะส่วนเลขวิ่งตัวเดียวก็เป็น6ค่ะคือบ่มากคือหมูเนาะงวดนี้ มาไม่เหมือนเพื่อนเลยนะ ทีนี้เอาวงสูตรที่2ที่แม่ให้มาเด้อค่ะเข้ามาแล้ว2งวดติดเด้อค่ะเข้ามาแล้ว2งวดติด เดี๋ยวสิย่อเอาตั้งแต่ อันนี้คือสูตรที่2ของคุณแม่เนาะสูตรรังผึ้งนี่แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอทำทันไหมคะ กอกับเพชรตามเด้อค่ะแม่ เอาผลลัพธ์มาจากไสก็คือ3ตัวบนและ2ตัวล่างเอามาตั้งก็คือ4 4 6แล้วก็4 4ก็คือบวกกันมากค่ะ4บวก4เป็น8 6บวก4เป็น0 10อันนี้ก็เป็น คือเก่าค่ะบวกกันมาก็ยังเดบุญเฮ็ดในเบื้องเมื่อกี้นี่แหละค่ะแล้วผลลัพธ์ออกมาจะได้ตัวสุดท้ายก็คือเป็นเลขวิ่ง6ส่วนจับคู่ได้3ตัวนี้ก็คือเป็น88และ86ค่ะทีนี้มาเบิ่งเลขสูตรที่2ที่เพิ่นให้มาเนาะ อ่ะ สูตรที่2ที่ให้มาเดี๋ยวเขียนให้ดูเลยย้อนหลังให้เบิ่งก่อนเพิ่นว่าละแล้วก็มีงวดนี้ให้นำนี่สูตรที่2แต่ว่าเพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่ได้บอกวิธีค่ะแต่ว่าสูตรรังผึ้งเพิ่นบอกวิธีเด้อ นี่ตั้งแต่เพิ่นให้มาตอนงวดที่มันออก02นะเพิ่นให้มาเลขจะมี4หางค่ะ บางงวดมี5หางบางงวดมี4หางแต่ส่วนมากจะเข้าที่4หางมากกว่า อันนี้คือเพิ่นให้2เด้อค่ะหลัก2เพิ่นให้เฮ็ดจังซี่หลัก2เราเอาปากกาแดงวงไว้นะคะ ปึ๊บ ปากกาก็บ่ออก เพิ่นจะให้มาจั่งซี้ค่ะเพิ่นสิมีแค่นี้ เพิ่นจะมีแค่นี้ โอ้ยมันเอวเขียนบ่ได้เขียนลายนี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ ลายนี้เนาะเพิ่นให้มาที่02 12โอ้ยเอี่ยวไปทางใดวะ ล่างนี้ก็ได้เนาะ72และ82จะติด2ตลอดค่ะเข้าตัวไหนคะเข้าตัวไหน เข้าที่02ค่ะ เนี่ย บัดนี้งวดต่อมาเพิ่นให้4เม็ดเดียวค่ะ4เม็ดเดียว โอ้เขียนกับว่างามหรอกท่านผู้ชมเอ้ยมือกระได เพิ่นก็ให้มาคือเก่าค่ะ41 43 46 47เข้าที่อะไรคะ เข้าที่46พัสสี่สำคัญเลยก็คืองวดจะมานี่นะคะงวดจะมานี่ เพิ่นให้ที่1ค่ะท่านผู้ชม1เม็ดเดียว วิ่งแล้วนี่ สูตรวิ่งนี่อันที่ให้งงมันก็คือวิ่ง1เม็ดเดียวก็จับคู่ได้มี แคปหน้าจอเขียนไปพร้อมๆกันเด้อ งามบ่ค่ะ นี่ละเลขที่บ่คิดว่าจะออกเพราะว่างวดนี้เลขติดศูนย์ดังซะเหลือเกินค่ะอีแม่จ๋า เนี่ย กัน งวดนี้มีหาหาง เรามารอดูงวดวันที่1พฤศจิกามันจะออกตัวไหนใน5หางนี้ ถามพี่ใจบุญมากใจบุญมาก2หางสุดท้ายนี่เด้อค่ะแม่3หางสุดท้าย นี่ มาก3หางสุดท้ายนี่อันนี้ใจบุญชอบส่วนตัวเพราะว่ามันดังตัวมันดัง06 07 08ถ้า0ไม่มามันจะเป็น1ทันทีเด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือส่วนตัวเนาะประจำงวด1พฤศจิกายนนะคะ1พฤศจิกายนเขียนไว้ก่อนว่าผลจะออกอะไร อ่ะ เนี่ย แคปหน้าจอไว้ค่ะนี่คือวิธีที่2ของคุณแม่เนาะค่ะวิธี สูตรที่2ของคุณแม่เพิ่นไม่ได้บอกสูตรแต่ว่าสูตรแรกเพิ่นบอกสูตรค่ะแคปหน้าจอนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อนี่คืองวด1พฤศจิกาจะมี10 13 16 17และ18ค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะแม่ๆค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นเราบ่ได้การันตีว่าเลขของคุณแม่จะถึกตลอดตามที่เพิ่นเฮ็ดมามันก็เข้าตลอดค่ะแม่ทีนี้เรามาแคปใส่กันกับรังผึ้งของเรา มาดูที่รังผึ้งของเราต่อ นี่ค่ะ อันนี้คือรังผึ้งของคุณแม่ใจดีนะคะ ตรงกันไหมค่ะ ตรงกันไหมเอ่ยเนี่ย สูตรนี้ได้วิ่ง6สูตรเมื่อกี้ได้วิ่ง1ค่ะ ไม่ตรงกัน ไม่ตรงกันเลย มาคนละสูตรคนละทิศคนละทาง คุณแม่บอกว่า บางงวดนะคะลูกมันจะไม่ตรงกันสักงวดเท่าไหร่หรอก น้อยที่จะตรงกันบางสูตรเป็นบนบางสูตรเป็นล่างอันนี้คือเป็นสูตรเลขวิ่ง หาวิ่งตัวเดียวกาวาเคยจับคู่จับคู่ก็เคยเข้า จับคู่ก็เคยเข้าค่ะ แสดงว่างวดนี้สามารถวิ่ง1และวิ่ง6ได้ เพราะว่าสำนักอื่นการันตีศูนย์มาท่านผู้ชมว่างวดนี้เป็นไปได้บ่ว่าศูนย์จะดับบ่เพราะว่า เลขติดศูนย์ตอนนี้มันมีผู้ใดขายจ้าคนถ้าออกมากก็คือบ่ได้เงินดอกเข้าน่ะ เพราะว่าเขาไม่ขายให้ไงแม่ สำหรับคลิปนี้ชัดเจนนะคะถ้าไม่ชัดเจนยังไงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปไม่เข้าใจยังไงคอมเมนต์มา เดี๋ยวเจบุญจะบอกสูตรที่คุณแม่สอนให้ ถ้ามักสูตรแรกก็แคปสูตรแรกถ้ามาวิธีทำที่สองของคุณแม่ก็คือตัวนี้เลยค่ะตัวนี้ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะเวลาก็พอสมควรแล้ว10 นาทีแล้วไม่พูดมากมันเจ็บคอ <laughs> มื้อนี้ก็มาแปลกว่ะมื้อนี้ใจบุญมาแปลกเนาะ ค่ะมื้อนี้น้องใจบุญก็นอนอยู่บ่มีเสียงรบกวนค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ใจบุญขออวยพรให้แม่ FC ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์อย่าเจ็บอย่าจนจงรวยรวยทุกคนประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 สำหรับคลิปนี้ค่ะแม่อำลาพระจากสวัสดีจ้า